ครับก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมเป็นวาระพิเศษ นะครับอันสืบเนื่องมาจากที่มีการ พิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกรณีนายกรัฐมนตรี ผมจะเสนออ่านมติครม.ให้รับทราบนะครับในวันนี้ เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วเห็นว่า โดยที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง เฉพาะตัวตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงเป็นเหตุให้รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย คณะรัฐมนตรีที่เหลือจึงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดวงเล็บหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตามมาตราสิบวรรคสี่แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ห้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บัญญัติให้ในระหว่างที่คณะรัฐมนตรีต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ดังนั้นเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง จึงได้มีมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี เรื่องที่สองนะครับเห็นชอบตามแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวงเล็บสี่ดังนี้ หนึ่ง สถานะของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่เรียกว่ารักษาการและได้รับเงินเดือนแต่ยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบแปดวงเล็บหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ข้อ หนึ่งจุดสอง คณะรัฐมนตรียังคงมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศเท่าที่จำเป็นทุกประการกรณีมีสถานการณ์คุกคามความมั่นคงของชาติย่อมมีอำนาจหน้าที่ที่จะประกาศมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติได้เช่นประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึกเป็นต้น หนึ่งจุดสาม การลงชื่อตำแหน่งของรัฐมนตรียังคงลงชื่อในตำแหน่งเดิมมิใช่เป็นไม่ไม่ใช่เป็นการรักษาการหรือรักษาการในตำแหน่ง หนึ่งจุดสี่ ตำแหน่งข้าราชการการเมืองที่นายกแต่งตั้งต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ให้คณะกรรมการที่นายกแต่งตั้งตามมาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ หก แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและรองเลขานายกฝ่ายการเมืองประจำรองนายกยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ สอง หลักการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี สองจุดหนึ่ง เรื่องที่เป็นนโยบายใหม่ซึ่งมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ควรพิจารณา สองจุดสอง เรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนหรือเรื่องที่ต่อเนื่องให้พิจารณาดำเนินการเป็นเรื่องๆไป นอกจากนั้น ยังมีแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง กับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีในรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์วิษณุจะให้รายละเอียด กับที่ประชุมกับกับผู้ผู้แทนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ อีกประการหนึ่งซึ่ง หลังจากประชุมครม.เสร็จแล้วหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหกพรรคร่วมกัน ได้มีข้อสรุปอย่างนี้นะครับ วันนี้สี่โมงเย็นที่อาคารชินวัตร สาม นะครับ พรรคเพื่อไทยโดยกรรมการบริหารพรรคจะจัดประชุมเพื่อเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีผู้ผู้เสนอผู้ผู้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทุกพรรค จะไปร่วมกันแถลงนะครับเพื่อจะยืนยันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกา นะครับในส่วนของผมที่ได้แถลงมติครม.กับเรื่องที่หกพรรคร่วมได้คุยกันก็จบเท่านี้ครับ